เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Hungry Shark World นั่นเองนะ เป็นไง มาตามสัญญานะ ผมบอกแล้วผมแบบพูดอะไรไว้นะครับ ไม่เคยเกิน1อาทิตย์นะ ผมสามารถ เก็บไข่มุกนะครับจนถึง 10,000 ได้ เป็นไง โอ้โห สุดยอดนะครับ ใครที่แบบอยากเก็บไข่มุกแบบเร็วๆ อย่างผมเนี่ย สามารถไปดูคลิปตำราไข่มุกได้เลยนะครับ ไม่อะจริงๆผมใช้ AFK เดี๋ยววันนี้นะครับเราเอาไข่มุกที่เราเก็บมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของควอนตัม <laughs> ในการ มาซื้อเจ้า sharchangel อะไรอ่ะจิงเจนไปเลยอ่ะขิงน้ำขิงผมจะเรียกมันว่าเจ้าฉลามจิงเจนแล้วกันนะครับหรือว่าฉลามขิงผมจะเรียกว่าฉลามขิงนะสีเหลืองๆมันขิงพอดี เอาชื่อนี้ไปแล้วกันเนาะ ชื่ออ่านยากนัก เอาจิงเจนไปแล้วกันนะน้ำขิง ซื้อกันเลยดีกว่าครับ มาดูกันนะครับว่าความสามารถมีอะไรเอ่ย เหมือนจะมี skill ค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะ เพราะว่าผมจะไม่อ่านแล้วกันนะ มาดูกันดีกว่านะว่าตัวนี้อ๋อดูสิครับ เหมือนจะไม่สามารถใส่ jetpack ได้นะครับ jetpack เนี่ย jetpack ก็ใส่ไม่ได้นะครับ แสดงว่าบินได้นะครับสำหรับเจ้าฉลามตัวนี้นะ เอาครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการ แต่งเจ้าฉลามตัวนี้มาสครบเครื่องเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงที่ค่า speed นะครับ ค่า speed เริ่มต้นให้มาที่ 650 นะครับ ค่ากัดอยู่ที่ 695 แล้วก็ค่า boost อยู่ที่ 600 นะ ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะต่ำเลยนะ <laughs> ผมรู้สึกว่ามันดูต่ำกว่าตัวอื่นๆปะ ไม่แน่ใจนะ ผมก็จำไม่ได้ว่าไอ้พวกตัวก่อนหน้าเนี่ยมัน ค่า stat มันสูงแค่ไหนนะครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาวัดกันอีกทีตอนที่อัพเต็มแล้วกันเนาะ และเราก็มาที่ด่านดีด่านเดิมของเรานะครับ สำหรับด่าน South China Sea นั่นเองนะทุกคน ไปดูกันเลยครับ มาแล้วครับทุกคน ตัวนี้ก็คือแบบ มีแบบเป็น power up ให้เรากดใช้ด้วยนะครับสำหรับ Hungry Shark World นะ จะเป็นเหมือนแบบ Hungry Shark Evo เลยครับ มัน เดี๋ยวนะ มี skill 2 skill ให้กดเลยเนี่ย ดูดิทุกคน เดี๋ยวนะผมขอดูการบินของมันหน่อย อ๋อ เหมือนจะต้องกด boost นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน ดูนะว่า <laughs> ถ้าผมอยู่บนบกแล้วมันจะเป็นไง เฮ้ย อะไรอะ ฮะ คืออะไรอะ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรเอ่ย ลอยบนอากาศเหรอ คืออะไรอะ ผมไม่เข้าใจ เดี๋ยวนะ คือเราอยู่บนพื้นแบบเหมือนมันลอย บนอากาศได้แล้ว โอ้ my ฮะ นี่มันอะไร นี่ <laughs> มันคืออะไรกันเอ่ยไม่มั่นใจเลย โอ้ดูครับทุกคน เหมือนตอนเราอยู่บนพื้นนะครับ ตัวเราจะลอยได้อย่างนี้นะครับแล้วมันจะเหมือนว่า เราว่ายอยู่บนพื้นนะทุกคน ว่ายอยู่บนพื้น คือการเคลื่อนที่มันจะไม่เป็นปัญหาเหมือนกับเจ้า Under Sharker ครับนะที่แบบตัวมันต้อง พอติดอยู่บนพื้นก็คือบูทไม่ได้ตลอดกาลนะ <laughs> ที่ทุกคนจำได้นะครับถ้าใครแบบดูคลิปเก่ามันก็จะเห็นว่ามัน นอนแอ่งแมงเลยครับถ้าเกิด <laughs> อยู่บนพื้นอย่างนั้นนะ ถ้าเกิดว่าผมกดนี่คืออ๋อ ถ้ากดก็คือจะใช้ได้เลยทันทีนะครับ วิเท่อะผมชอบว่ะเท่มากเลยเนี่ย จะบอกว่าผมไม่ได้แบบไปดู skill ของมันก่อนหน้านี้เลยนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะว่ามันทำอะไรได้บ้างเฮ้ยแต่เท่ว่ะเดี๋ยวเฮ้ยตัวนี้เท่มาก เฮ้ยผมชอบว่ะทุกคน ก็ชอบเลยอ่ะ เอาเรื่องนะบอกเลยเอาเรื่อง นี่ครับอันนี้คือตอนที่แบบชาร์จเต็มนะที่ skill ไอ้ตรงเนี้ย skill ที่เป็นรูปแสงนะครับ ชาร์จเต็มก็คือมันจะแบบ เหมือนภาพมันดู เรียกว่าไงอึดครึมขึ้นมานิดหนึ่งปะ ไม่มั่นใจอะเดี๋ยวผมลองกดดู ระยะก็ถือว่าไม่ได้ไกลมากนะ ระยะถือว่าปานกลางนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะแต่ผมยังไม่ได้กด skill มือเลยเดี๋ยวผมขอดูนะว่า skill มือเป็นยังไง ฮะ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู skill มือนะ เหมือนจะ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมได้ยินเสียงเหมือน อันนี้เป็นเสียงของเดี๋ยวนะอันนี้มันเสียงเพลงของอะไรอ่ะของด่านเช้าไซน่าซีหรือว่าเมื่อกี้เป็นเสียงเพลงของตัวละครตัวนี้เลย เอ๊ะเดี๋ยวนะผม แป๊บนะทุกคนผมขอฟัง music ก่อนนะผมขอเพิ่มเสียงนิดนึงนะครับอาจจะเสียงเกมดังสักหน่อยนะ ขอลองดูหน่อยนะครับ อันนี้เป็นเสียงปกติ เฮ้ยเนี่ยได้ยินปะ เดี๋ยวอันนี้โกลัสนะอันนี้ไม่ใช่ <laughs> เนี่ยฟังดูนะ เออเนี่ยมันเป็นเสียงแบบเหมือนมีคนแบบ สวดมนต์อ้อนวอนอะไรไม่รู้อ่ะเหมือน <laughs> สวดมนต์อ้อนวอนขอพระเจ้าอ่ะนะ ขอพรจากพระเจ้าอะไรเงี้ยเลยอ่ะ แบบมันจะเป็นแบบ บู บู อะไรก็ไม่รู้อ่ะนะประมาณนั้นแหละ รอดู skill นะครับ skill ก็จะ แค่ อะไรนะ ทำไมกลับหัวเฉยเลย เมื่อกี้มัน แค่นั้นจริงเหรอเดี๋ยวผมขอดูใหม่นะ skill มือขอดูหน่อย อ๋อ ก็มีแค่นั้นแหละครับนะก็ <laughs> โอเคโอเค แต่ skill นี้โอเค skill นี้เท่อยู่ แล้วก็มี passive นะครับที่เหมือนจะเก็บอะไรสักอย่างครบนะแล้วก็ มีแสงไฟรอบๆเอ๊ะแล้วไหนแบบ ไหนว่ามีหอกปะหรือว่าผมต้องปรับกราฟิกสูงกว่านี้วะทุกคน เอ้ไม่แน่ใจว่ะ แต่ skill มือนี่ผมรู้สึกเฉยๆมากครับไม่มีอะไรเลยนะ skill มือ <laughs> ดูแบบ ให้ว่ายังไงอะคือ มันก็ไม่มีอะไรเลยอะมันน้อยมากนะครับแบบ เนี่ย hitbox มันเล็กมากนะครับแล้วก็ ควบคุมอะไรไม่ได้ด้วยปะ เหมือนว่าตอนโกลัสนะมันจะล้างหน้าจอรอบๆแบบนี้นะครับ เหมือนเจ้า Undersharker เลยนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวมันมีหอกวะผมรู้สึกเหมือนเห็นมันมีหอกไม่ใช่เหรอวะ เหมือนเคยเห็นใน teaser ว่ามันมีหอกวะหรือผมมองผิดวะ เอ๊ะไม่แน่ใจ อ่ะเดี๋ยวผมขอลองออกแล้วก็ไปปรับกราฟิกดูแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไงนะ มาเดี๋ยวผมจะลองปรับกราฟิกดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะนี่กราฟิกผมจะปรับเป็น ultra เลยทุกคน ก็คืออันนี้เอาง่ายๆสรุปก็คือมันจะ summon spear ออกมาหรือว่า summon หอกออกมานะครับทุกๆ30 คิวนะครับ ประมาณนั้นนะ ก็ไหนหอกอะ <laughs> ไหนหอกอะแล้วผมไม่เห็นหอกวะไม่เข้าใจ เดี๋ยวเรามาลองอัพตัวนี้จนตันดูนะครับมาดูว่า stack เนี่ยมันจะ เยอะหรือน้อยสักแค่ไหนกันนะครับ อ่ะตอนนี้ก็อัพจนตันแล้วนะครับ จากที่ผมดู stack เนี่ยเหมือนมันจะน้อยกว่าตัวก่อนหน้าประมาณหนึ่งเลยนะครับ ให้เทียบกับ Undersharker นะก็ น้อยกว่าเล็กน้อยนะครับน้อยกว่าไม่มากนะแต่ว่าค่ากัดเนี่ยเยอะกว่านะครับ ค่ากัดจะเยอะกว่า Undersharker แล้วก็เจ้า Clousy นะไอสองตัวนี้เนี่ยไอ Undersharker กับ Clousy เนี่ยคือมี stack สูงสุดในเกมนะครับไอพวก stack อะไรแบบเนี้ย นะทุกคนคิดว่าตัวที่โหดขนาดเนี้ย มันจะสามารถผ่านด่าน Arctic Apocalypse ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าครับทุกคน มา เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับในเรื่องการเก็บไข่มุกเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยจะโหดสักแค่ไหนนะครับ เอ๊ะแต่ดูเหมือนว่า <laughs> มันก็ยังไม่มีหอกอยู่ดีแฮะ ไหนหอกอะผมไม่เข้าใจผมไม่เห็นจะมีหอกเลยวะ หรือว่าแบบ มันเป็นที่โทรศัพท์ผมว่าผมไม่เข้าใจ ไม่มีหอกจริงๆนะเนี่ยไม่เห็นหอกเลยอะ โหดว่ะทุกคนผมบอกเลยตัวนี้โหดมากนะครับ ใช้ได้เลยอะผมว่าโอเคเลยนะ แต่ค่าเลือดเริ่มต้นเนี่ยอาจจะดูน้อยไปหน่อยนะครับ ต้องรอดูนะว่าตอนอัพเต็มเนี่ย ตอนเวลมันตันนะครับ มันจะ มีเลือดขนาดไหนนะครับ เลือดมันจะเยอะมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราค่อยดูกันนะครับ แต่แค่นี้ก็ถือว่าโหดมากๆแล้วนะ skill คือ skill มันหลากหลายอะทุกคน แล้วแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงอะมันเท่นะทุกคนผมชอบอะเอาง่ายๆเลยคือมันเท่แล้วก็แบบ โหดด้วยนะ นี่เรื่องการเก็บแต้มเนี่ยก็ ถือว่าน่าจะใช้ได้เลยแหละเรื่องการเก็บแต้มนี่ผมว่าโอเคเลยนะ มี skill ล้างหน้าจอจนโกลัดนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นในการเล่นทำคะแนนเนี่ย ดีแน่นอนครับ skill แบบดีมากเลยครับ แต่ติดอย่างเดียวนะ เรื่องนี้ติดอย่างเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะก็คือ skill มันบังคับใช้นะครับ ก็คือพอหลอดมันหมดเนี่ย มันก็จะใช้ให้อัตโนมัตินะครับ ตอนที่มันชาร์จเต็มนะ มันจะมีหลอดลดลงเรื่อยๆนะครับ พอหลอดมันหมดมันก็จะใช้อัตโนมัติเลยนะ ซึ่ง ในการเก็บไข่มุกจริงๆเนี่ย ผมจะชอบเล่นแบบเก็บ skill ไว้นะครับ แล้วก็คอยใช้ในยามจำเป็นนะครับ พอมันเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็คือ มันทำให้บางจังหวะนะครับ เราอาจจะแบบต้องการจะใช้ skill จริงๆเนี่ยแบบ ฉลาม <laughs> เฮ้ยฉลามกำลังตัว <laughs> โอ้ยลิ้นพัน โอ้โหแล้วผมเหน่อเฉยเลยอ่ะมันคืออะไรนี้เหน่อทำไมน่ะ <laughs> คือเวลาแบบลิ้น เวลาลิ้นพันจะพูดเวลาลิ้นพันอีกอะ <laughs> เฮ้ยวันนี้เป็นอะไรวะเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่ตั้งสติตั้งสตินะแล้วค่อยพูด คือบางจังหวะนะครับ เวลาที่เราต้องการที่จะแบบใช้ skill จริงๆอ่ะแบบฉลามของเราเนี่ยมันกำลังจะเดี้ยงอย่างเงี้ย แต่คือมัน ใช้ skill ไปก่อนละเราต้องมานั่งชาร์จใหม่อ่ะมัน ค่อนข้างที่จะแบบแย่เหมือนกันนะบางจังหวะนะครับ skill มันโหดจริงๆครับตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะ แล้วก็แบบ แก้ข้อเสียเวลาที่ ลงพื้นแล้วแบบ เดินไม่ได้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมคือลอยบนพื้นไปเลยอ่ะ สมกับเป็นเทพจริงๆ สุดๆครับ แล้วก็บินได้อีกโอ้โหประหยัดนะครับไม่ต้องไปซื้อ jetpack เพิ่มนะ แต่ก็ติดอย่างเดียวโอ้โห แสบตามากเมื่อกี้ ถ้าเล่นในที่มืดนี่คือบอกเลยว่าตาบอดแน่นอนครับ ส่วน skill มือก็เป็นแค่ skill เสริมนะผมก็ไม่ค่อยอยากจะกดเท่าไหร่นะเพราะว่ากดไปก็มองไม่เห็นครับว่ามันใช้งาน <laughs> ตอนไหนนะเนี่ยอ่ะ มีแค่นี้จริงๆครับ ผมไม่มั่นใจว่าแบบมันจะโผล่ยังไงอะมือ คือโผล่แค่ด้านหน้าเราใช่ไหม <laughs> น่าจะประมาณนั้นครับ อ่ะเดี๋ยวลองกดดูไหนอะ อันไหนอะไหนมืออะไม่เห็นเอาใหม่นะเอาใหม่ อ๋อเหมือนจะสุ่มแบบจับอะไรที่มันใกล้ๆนะประมาณนั้นนะ ผมก็คิดว่าแบบมันจะ hitbox ใหญ่กว่านี้นะครับแต่คือ hitbox แบบ เล็กกระจ้อยร่อยมากนะ สงสัยว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่2ของช่องผมอ่ะทุกคนที่เวลาแบบเอามารีวิวแล้วแบบเล่นเล่นจนจบได้นะ ดูดิ โอ้โห ตัวแรกก็คือฟานซิสนะทุกคน ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่2แล้วแหละนะ แต่เราไม่ต้องไปพูดถึงเจ้า เมกาซาจิล่ากับคอสมิกอารันนะ เพราะตอนนั้นที่ผมรีวิวเนี่ย ผมไม่ได้เอามาเล่นอย่างนี้เนาะ ลองดูหน่อย skill แบบ skill ใช้มือจับนี่มันจะแรงไหม ใช้กับเมกาซาจิล่าดูนะ ก็ไม่ เบาครับเบาล้างหน้าจอของเมกาซิล่าก็ประมาณนี้นะทุกคนแต่ว่าจะแรงกว่าหน่อยนะ แต่ skill แสงอะแรงอยู่เมื่อกี้แรงใช้ได้เลยครับ
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me
อ่ะเรียบร้อยครับทุกคนจบแล้วนะครับ แม่ถือว่าผลงานเนี่ยน่าประทับใจอยู่นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะ เอาละก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าฉลามขิงนะครับหรือว่าฉลามจิงเจนนั่นเองนะ <laughs> โอเคทุกคนเนี่ยให้คะแนนเจ้าตัวนี้กันเท่าไหร่นะครับสำหรับผมเนี่ยผมให้ไปเลยครับ7คะแนนนะครับ ถามว่าหักอะไร3คะแนนครับก็3คะแนนนี่คือหักที่ไม่มีหอกนะครับนะ <laughs> มันหอกผมอยู่ไหนผมถามจริงในรูปภาพโปรโมทยังมีหอกเลยอะทำไมผมไม่เห็นหอกอะถ้ามีหอกนะผมให้เต็ม10นะครับโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะ และใครที่อยากจะสนับสนุนผมก็สามารถที่จะ donate หรือว่าสมัคร Membership ได้นะครับใครที่ไม่มี เงินครับที่จะมาสมัคร Membership หรือว่าจะมา donate ผมเนี่ยก็สามารถที่จะ ปิดคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่ปิดคลิปนี้ครับรอดูคลิปนี้จนจบนะเดี๋ยวมันจะมีโฆษณาขึ้นแล้วนะดูโฆษณาให้ผมนะครับแล้วก็ไม่ต้องกดข้ามโฆษณานะครับดูให้จบด้วย แล้วพอแบบดูจบแล้วนะครับกดคลิปนี้ใหม่อีกรอบนะครับกดแล้วก็ดูใหม่นะครับแล้วก็ ปล่อยคลิปไว้ก็ได้ครับไม่ต้องนั่งดูก็ได้นะปล่อยให้มันรันไปเองนะครับพอมีโฆษณาขึ้นทุกคนก็แบบไม่ต้องกดข้ามนะครับนะทีนี้ทุกคนก็จะช่วยสนับสนุนผมได้เยอะเลยนะครับ <laughs> หยอกๆนะครับหยอกๆนะ แต่ถ้าทำจริงก็ดีเหมือนกันโอเคครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ บาย